เมื่อวานมีคนติดต่อเข้ามาอยากจะบูชามีดของคนแก่ที่เอามาให้ผมเนี่ย ช่วยปล่อยของให้หน่อยนะครับมีอยู่หนึ่งองค์ ซึ่งก็มีติดต่อเข้ามาประมาณเกือบ50 กว่าเจ้าอ่ะที่อยากแบบจะบูชาไปใช่ไหมครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้ความสนใจในสิ่งที่ผมนำเสนอไป มันเป็นความรู้สึกดีใจมากๆนะครับผมที่ FC ไม่ทิ้งกันในวันที่แบบ เขาเรียกว่ามีหลายคนลำบากนะครับเขาก็มาหาผมผมช่วยไม่ได้ผมก็เอาไปให้ FC ดูนะครับผมพอ FC เห็นว่ามันเข้าท่าเข้าทางก็ช่วยกันบูชาโดยที่ไม่ต่อราคาสักคำนะขอบคุณมากๆก็มีพี่ได้ไปแล้วท่านหนึ่งนะครับผมซึ่ง ก็จะมีอีกหลายท่านอ่ะโทรมาใช่ไหม แต่ทุกอย่างโอเคหมดมีผมเลยนะ จะมีอยู่ท่านหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า ไม่โอเค เนี่ยก็คือแบบ เขาคิดว่าการที่ผมบอกว่ามีแค่องค์เดียวนั้นหมายถึงออกคลิปอันเดียว ออกคลิปเห็นอยู่องค์เดียวแต่หลังบ้านผมเนี่ยมีเป็นร้อยองค์ ไม่ใช่ นะ คุณไปลองถามคนที่ โทรหาผมได้เลยผมก็จะบอกยังไงได้อะแต่พอให้ไปก็ได้อีก หลายคนโดนผมปฏิเสธเกี่ยวกับเรื่องขององค์มีดนะครับมีดที่เลี่ยมกรอบเลยนะหลายคนผมปฏิเสธแม้กระทั่งคนที่ซื้อของกับผมบ่อยๆผมก็ยังปฏิเสธไปเพราะว่ามันไม่มีจริงๆมีแค่องค์เดียวนะครับไม่ว่าคุณจะเคยซื้อของกับที่ไหนมาก็ตามแต่เขาอาจจะโชว์อันเดียวแต่หลังบ้านมีเป็นร้อยเงี้ย นั่นก็คือนิสัยของเขา แต่สำหรับผมมีองค์เดียวก็คือบอกว่ามีอันเดียวนะฮะมีชิ้นเดียวก็คือชิ้นเดียวมี10ก็บอก10มี100ก็บอก100นะฮะ ของผมคุณธรรมยืนหนึ่ง ของผมเขาเรียกว่าเอาความใส่ซื่อเอาความเอาใจใส่เอาแบบเรื่องของการดูแลยืนที่หนึ่งนะฮะ ไม่มีการหมกเม็ด กำไรมาที่หลังเลยถ้าเกิดว่าใครที่เคยแบบซื้อของกับผมอ่ะ จะทราบดีว่าถ้าของที่ได้จากผมไปเสียหายผมเคลมให้ทันทีคุณรอของใหม่ได้เลยไม่ต้องเสียอะไรทั้งสิ้นของเก่าถ้าคุณไม่ทิ้งคุณก็จะไปทำอะไรก็ทำไป นะฮะ เพราะฉะนั้นผมขายของในรูปแบบนี้ก็เลยมักจะมีมิจฉาชีพเอาช่องว่างความใจดีของผมตรงเนี้ย มาหลอกผมบ้างอะไรผมบ้างก็โดนนะครับคุณผู้ชมแต่ผมไม่ค่อยได้พูดขึ้นมาเท่าไหร่ โดนเหมือนกันนะส่งของไปปั๊บเนี่ย FC บอกว่า ของเนี่ยนะเสียหายอย่างงู้นอย่างนี้นะครับแต่ไม่ได้ถ่ายรูปมาให้ดูนะอะไรเงี้ย ผมก็โอเคไม่เป็นไร ยอมเจ็บยอมโง่บ้างอะไรบ้างก็ให้มันรู้ไปว่าขายของด้วยความซื่อสัตย์สุจริตนะครับขายของบริการแบบคุณธรรมแบบนี้ถ้ามันจะอยู่ไม่รอด ก็ถือว่าเป็นเวรกรรมของผมนะฮะที่เป็นคนบ้านนอกแล้วก็ขายมันด้วยความแบบจริงใจใส่ซื่อนะครับไม่มีพิษไม่มีภัยกับใครก็ถือว่าเป็นความซวยของผมไปเนี่ยเพราะให้ผมปรับนิสัยนี้ผมปรับไม่ได้นะฮะเป็นคนที่มาแบบนี้แล้วคือแบบนี้เลยนะครับผมนะแต่ว่าผมจะชัดเจนนิดนึงก็คือ มีดหมอเนี่ยนะถ้าผมบอกว่ามีที่มาที่ไปชัดเจนก็คือนั้นผมการันตีให้แล้วผมเอาชื่อเสียงการันตีให้เลยแต่ถ้าเกิดว่าอันไหนที่ไม่มีที่มาที่ไปผมก็แจ้งให้ทราบในคลิปวิดีโอเพื่อให้ทุกท่านสบายใจได้ นะครับขายของซื้อของกับผมเนี่ยผมไม่มีการหลอกไม่มีการหมกเม็ดนะครับผมนะฮะก็วันนี้อยากจะแจ้งให้ทุกท่านทราบว่าไม่ได้ลงคลิปวิดีโอรีวิวมีดนะครับแต่ว่าที่บ้านเนี่ยนะ มีซามูไรเหล็กสปริงสีเทาแลมโบนะฮะมาเล่มหนึ่งเป็นเหล็ก 9260 นะครับอันนั้นเป็นเหล็กสปริงถ้าใครจะรับก็มันราคา 3,500 นะถ้าคุณอยากจะรู้ว่า มันดียังไงมันสวยยังไงอยากจะเอาไปลุ้นเองก็ได้เลยนะครับเดี๋ยวจัดให้นะฮะเป็นกล่องสุ่มซามูไรไปเลย 3,500 เดี๋ยวเอาสีเทาแลมโบส่งไปให้นะฮะสวยดีแล้วก็แปลกตาแล้วก็จะมีที่มาใหม่ก็คือจะเป็นทันโตะตัวเหล็กสปริงเหมือนกัน 9260 นะครับทันโตะไซส์ไม่ยาวมากนะครับ ถ้าใครจะรับเล่มนั้นอ่ะผมคิดไปเลย 2,800 ยังไม่ได้รีวิวนะ ยังไม่รีวิวขอดูก่อนได้แต่ถ้าผมออกหน้าจอเมื่อไหร่นะครับผมก็ขอคิดที่ 3,000 เหมือนเดิมนะครับ อันเนี้ย ให้นี่ไว้ก่อนนะครับหมายถึงว่าเล่าให้ฟังก่อนนะครับใครอยากวัดใจมานะ วันนี้ใครอยากจะเอาซามูไรเนี่ยเดี๋ยวผมหาของแถมไปให้ด้วยนะ โอเคนะครับผมเนาะก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกท่านเดี๋ยวต้องไปทำงานแล้ววันนี้ต้องประเมินด้วยนะครับ ยังไงก็ขอกำลังใจด้วยครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับเดี๋ยว